สวัสดีครับวันนี้เซ็นทรัลพัฒนาเปิดตัวเซ็นทรัล พาร์ค แลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางกรุงย่านสีลมสวนลุมพินีและพระราม 4นะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ สวนนะครับสีเขียว เหมือนกับสวนลอยฟ้าตรงนี้นะครับ
เซ็นทรัล พาร์ค ถือว่าเป็นศูนย์การค้าลำดับที่ 43 ของ เซ็นทรัลพัฒนานะครับและเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ mixed use คุณภาพระดับโลกดุสิตเซ็นทรัล พาร์ค โดยมีมูลค่าโครงการรวม 46,000 ล้านบาทนะครับอยู่บนทำเลทอง หัวมุมถนนสีลมและถนนพระราม 4 นะครับ ถือว่าเป็นใจกลางย่านธุรกิจของประเทศไทยเลยทีเดียว นะครับ และไฮไลท์ที่สำคัญก็คือรูฟพาร์คหรือว่าสวนลอยฟ้าบน เนื้อที่กว่า 7 ไร่ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเชื่อมต่อวิวสวนลุมพินีนะครับสามารถที่จะมอง ไกลเห็นตึกระฟ้าต่างๆนะครับ พร้อมกับเห็น วิวของ รถไฟฟ้า BTS นะครับวิ่ง อาจจะมีบางจังหวะสวนกันซึ่งจะได้ภาพที่ออกมาสวยงามนะครับ โดย รูปพาร์คนะครับจะดีไซน์เป็น เนินเขามีบันไดเดินลัดเลาะนะครับลาดระดับจากชั้น 4 ถึงชั้น 6 นะครับเรียกว่า ไปยืนด้านบนนะครับก็มองเห็น วิวแบบพาโนรามานะครับนอกจากนี้ก็ยังประกอบด้วยต้นไม้นะครับเขียวขจีเต็มไปหมด รวมทั้งมีน้ำตกนะครับ ฉากน้ำตก แล้วก็น้ำพุเต้นระบำนะครับ สำหรับเซ็นทรัล พาร์คนะครับเป็น ห้างนะครับที่รวมเอาร้านอาหาร ระดับตำนานนะครับระดับโลกมารวมไว้นะครับรวมทั้ง มี 550 แบรนด์ดังระดับโลกและของไทยนะครับ ทั้งอาหาร คาเฟ่และ ตัวท็อปแบรนด์แฟชั่นไลฟ์สไตล์นะครับ gadget ชั้นนำต่างๆ ด้านการออกแบบ นะครับจะใช้โทนสีสามกษัตริย์ได้แก่เงินทองและ copper สีเสริมมงคลและความมั่งมี พร้อมคง legacy ของดุสิต ดีไซน์โค้งและคลื่นเพิ่มมิติของจอ LED Digital Curve ขนาดใหญ่กว่า 518 ตาราง เมตรนะครับรองรับคอนเทนต์ 3D ด้วย Visual Impact ที่ดึงดูดสายตากว่า 1 ล้านคู่ต่อวันนะครับจะกลายเป็น จุดแลนด์มาร์คใหม่ที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางสะดวกที่สุดด้วยการเชื่อมต่อรถไฟฟ้า BTS MRT มีสกายวอล์กรองรับนักเดินทาง กว่า 70,000 คนต่อวันหรือมากกว่า 25 ล้านคนต่อปี
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลของท้าวสันตดุสิตนะครับ ก็จะมีคนนำพวงมาลัย มา ไหว้บูชานะครับแล้วก็มีคาถา บูชาตรงนี้ เรียกว่าสวนแห่งนี้นะครับถ่ายรูปไปมุมไหนก็จะมองเห็นความเป็นเมืองความแห่งศิวิไลความทันสมัยนะครับ ที่มองเห็นด้านโน้นสีเขียวๆนะครับก็จะเป็นสวนลุมพินี นะครับ แล้วก็ รูปปั้น รัชกาลที่ 6นะครับ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เนื่องจากเป็นวันเปิดนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมีประชาชนหลั่งไหลมา ชมเป็นจำนวนมาก ต่อไปก็คงจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งหนึ่งของ กรุงเทพมหานคร ทางเซ็นทรัลพัฒนาก็บอกว่าตรงนี้เป็น แลนด์มาร์คระดับโลกนะครับ ที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพใจกลางย่านธุรกิจสำคัญ อีกไฮไลท์หนึ่งตรงนี้นะครับก็คือน้ำพุนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนน้ำพุเต้นระบำที่เราเคยชมในต่างประเทศนะครับตรงนี้ก็จะนำมาอยู่นะครับที่เซ็นทรัลพาร์คนะครับด้านบน ก็จะมีเนี่ยฮะ น้ำพุ